โอ๊ย
นี่
ตายแล้วกูนึกว่ามายกเวท
มันเรื่องอะไรกันลูกฮะ
ตกใจ อุ้ยแม่
เรื่องอะไร
ช่วยหนูด้วย
เรื่องอะไร
ก็หนูสิ อีแก้วอีมะนาวเนี่ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะมันทำไม่รู้
มันทำหนูเหรอลูก ทำลูกคุณเหรอ ลูกหนู
คุณแม่รู้เรื่องเหรอคะ
ไม่รู้
อ้าว
มึงบอกไว้ก่อนมารังแกลูกหนูไง
แม่
ยังไงลูก
หนูโมโหแล้วนะ
ว่าตายแล้วใจเย็นๆ
ทำไมอ่ะ ทำไมจะทำกับลูกหนูขนาดนี้อ่ะ
แต่แม่ทำอะไรลูก
คุณแม่โกหกหนูอ่ะ ฮะ เห็นว่าเป็นแม่ผัวแล้วอย่าคิดว่าลูกสะใภ้จะไม่ทำนะ
ไม่ตายแล้วใจเย็นๆลูกไม่คืออะไรแม่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ คุณแม่ย้อมแมวขายหนูอ่ะโกหกหนูอ่ะฮะพี่ไพรัตน์เนี่ยเขามีเมียอยู่แล้วเนี่ย ยังไง
ใจเย็นๆนะลูก
ไม่ได้ล่อแม่มึงนะ
โอ
ขยันเนาะ
้
ขยันเดินไปเดินมาเนาะ
มึงได้กินอะไรมาเนี่ยเนเอ้ย
จะพาเขาเลี้ยงข้าวต้มไงครึ่งทั้งคืน
โอ้โห
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เลี้ยงข้าวต้มยังไงต่อแรกไปตัวแล้ว
โอ้ มึงรู้ได้ไงกูชอบกินกาแฟ
โอ้โหใช่อร่อย
แหม หลาน
ใจเย็นๆลูกไม่เอามาพี่ไพรัตที่ไหนมันไม่มีมีแค่ลูกไง
คุณแม่ เดี๋ยวมาเคลียร์กันก่อน
ทำไมลูกทำไม
คุณแม่ต้องจัดการให้ฉันนะ
มองไม่เห็น
ถ้าคุณแม่ไม่จัดการให้โสรณีนะ
ไหม
สัญญาไว้ว่ายังไง
ฮะยึดสมบัติไง
ก็ใช่ไงถ้าคุณแม่ไม่รีบจัดการแต่งงานกับหนูโสรณีแล้วก็เดี๋ยวหนูจะยึดให้หมดเลย
อุ้ยตายแล้ว
ยึดแม่ก็ยึดบ้านยึดรถเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
โอ้ เออโหดร้ายจริงๆลูกแม่ใจเย็นเดี๋ยวแม่จัดการให้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเอาอาหารแช่น้ำไว้ลูกนะเออ
คุณแม่เดี๋ยวมาจัดการให้หนูหน่อย
แม่รู้แล้วลูกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
แม่ คุณแม่ต้องจัดการหนูก็ไม่แต่งงานเลยอ่ะ
ใช่แต่แต่งงานเลยเดี๋ยวแม่จัดการอีนี่ให้กลับบ้านไปก่อนเลยโอ๊ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่
อะไรของมึงนักหนาเนี่ยอยู่เฉยๆนี่กูจัดการเอง
ค่ะแม่ผัว
เออ
พี่เกือน
เดี๋ยวเวรเดี๋ยวกูตบ
พี่แก้วกลับเหรอว่าเขาทะเลาะกันแล้ว
ใครเนี่ยพี่เกื้อนแก่มาก
ปากเสียเหรอ
โอ้โห
มึงเนี่ย
หวัดดีเขาเล่นเหมาะเนาะ
ต่อไปก็ยาย
เดี๋ยวกูฝากมึงไว้ก่อนนะตี้
ต่อไปก็ยายคอย
โอ้โห เออ
มึงสองตัวเป็นหูเป็นตากันนักเหลือเกิน
สวัสดีจ้าหนูมีชื่อว่าแก้วจ้า
ชื่ออะไรนะ
หนูมีชื่อว่าแก้ว
อุ้ยตายแล้วชื่อว่าแก้ว
ชื่อมันนอกมากเลยแม่ชื่อแก้ว
โอ้
โน
เข้ามาเนี่ยมึงไม่ได้มีการเกรงอกเกรงใจกูเลยเหรอฮะ มาตบตีทะเลาะวิวาทเนี่ยรู้จักเกรงใจบ้างไหม ช่างมันชื่อว่าแก้วเหรอ
จ้า
เป็นใครมาจากไหนแล้วเข้ามาที่นี่ได้อะ
หนูมาที่นี่กับคุณไพรัตหนูเป็นแฟนคุณไพรัตจ้า
นั่นนี่
แม่ จะดูนพรัตน์เถอะ
เดี๋ยวกลับมา
มึงเงียบมึงเงียบเดี๋ยวกูจัดการเองพี่ ว่ายังไงนะ
เป็นแฟนคุณไพรัตจ้า
อุ้ย เป็นแฟนคุณไพรัตน์ตายแล้ว ดูจากรูปร่างลักษณะแล้วเนี่ย ยังเด็กอยู่เลยนะ ยังถักเปียสองข้างอยู่เลย ดูสิ ขี้หูขี้ตานี่เกิดกะไปหมด ทำไมอะฮะนี่อยากจะมีผัวเหรออุ้ยตายแล้ว สงสัยนะที่บ้านมึงเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่นี่ไม่ได้สั่งไม่ได้สอนเลยเหรอ ฮะ
จ้า
หรืออยากมีผัวจนตัวสั่นอ๋อ ลืม สงสัยที่บ้านเนี่ยคงจะขาดแคลนผู้ชายเหรอ ถึงได้แปรช่วงร่างมาหาผู้ชายเขาถึงที่เนี่ย กูจะบอกอะไรให้นะ มึงเห็นคนนี้ไหม คนนี้เขาเป็นคู่หมั้นของคุณไพรัตน์ สวยกว่าและเหมาะสมกว่ามึงด้วย เดี๋ยวจะหาว่ากูคุณนายลำไยเนี่ยใจร้ายใจดำกับเด็กเมื่อวานซืน กูอยากจะถามมึงนะ ว่าก่อนที่มึงเข้ามาที่เนี่ย ได้รู้จักคุณไพรัตน์เหรอ แล้วมึงรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
รู้จัก ยังไม่รู้จักจ้ะ
ไม่รู้ นี่ไงแก้ว ก็เพราะว่ามึงเนี่ยไม่สืบดูหลังไม่คำดูหน่อไม่สืบเสาะหาเบาะแสให้เขาดีๆว่าเขานี่มีเมียหรือเปล่ามีลูกหรือเปล่า ตายแล้ว ผู้หญิงอย่างมันเนี่ย เปรียบเสมือนปลิงที่จะรอกินชิ้นเนื้อ มึงรู้จักไหมคำนี้คืออะไร ถ้าไม่รู้จักเนี่ย เดี๋ยวกูเนี่ยจะอธิบายให้ฟัง ปลิงที่รอกินชิ้นเนื้อ มันก็หมายถึงผู้หญิงที่นอนแบอ้าขาให้ผู้ชายลักตังกลับบ้าน ว่าตายแล้ว อยากสบายเหรอมึงอยากรวยเหรอ กูแนะนำให้ไหมล่ะอีแก้ว เอาไหมพวกมึงสองคน นอน ไปที่นอนนอน สำเพ็งไง หรือว่าตามต้นไม้ตามชายหาดอย่างเงี้ย มันได้เงินง่ายมากเลยนะ ง่ายกว่าที่มึงสองตัวจะมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ สะใภ้ที่กูจะต้อนรับ และกูจะปฏิบัติภักดีเขานี่คือหนูโสคนเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามึงหน้าด้านหน้าหนาที่จะอยู่ที่นี่ต่อเนี่ยกูก็ไม่ว่า
เนอะ
แต่หากว่าถ้ามึงหน้าบาน นอนประตู ไปซะ
น้ำตาใสๆต้องไหล